สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้ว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 
มาใหม่แล้วเรียบร้อย
มาดูปลาค่ะ เลี้ยงปลา ในส่วนตัวของยายอ้อยน่ะยายอ้อยไม่อยากเลี้ยงนะคะ อ่าสัตว์ประเภทกักขังนะทุกคน
เพื่อนพี่
สัตว์ประเภทกักขัง
เออนะครับ
เพราะว่า
ที่ได้
คือส่วนตัวแล้วขนาดเราอ่ะเป็น
ตั้งฉายา
เราเป็นมนุษย์เนี่ยแต่เราพูดได้อะไรได้เนาะ
ตามบทบาทตัวเองนะเป็น
เรายังไม่ชอบให้คนมากักขังบริเวณเรา ยายยายก็เลยเป็น
การที่จะ
ถ้าถ้าเลี้ยงสัตว์
ใช้
จะไม่ชอบสัตว์ที่เลี้ยงแล้วกักขังมันไว้
บทบาท นามนะครับ
<laughs> แต่ ไอเนี้ยคือ
ว่า
หลานชายเนาะ
เพื่อใส่
หลานชายเขาชอบทุกคนเขาจะเลี้ยงสัตว์ทุกตัว
แต่ก็อยากให้ นะครับ
<laughs> แม้กระทั่งหนอน
วัน
<laughs> เขายังเลี้ยงเลยทุกคน ก็จะมีตายไปแล้วทีหนึ่งเพราะให้อาหารเยอะ
วันที่
ก็พูดไม่ฟังเนาะ พอพูดไม่ฟังแล้วให้อาหารเยอะ
เก้า
ปลามันก็ฮุบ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 เอา ปลาทองอะ ตายเลยสองตัว
มามา
อันนี้ก็ซื้อมาใหม่
พี่
แต่ถ้ามันแพงก็คงไม่ซื้อให้หรอกเนาะ แค่ตัวละสิบบาท
เจ้าของ
ไอปลาตัวเล็กตัวน้อยนี่ก็คือ
นะครับระเบียงเคียงน้ำ
ไป ไปตักเอาจากเอ่อ
สองสาขา
ของเพื่อนๆบ้าง
เป็นผู้ใหญ่ใจดี
แต่ถ้าซื้อก็จะเป็นพวกปลานั่นน่ะปลา
เดินผ่าน
ปลาเงินปลาเงินปลาทองแล้วก็ปลาคาร์ฟ
กับพี่นิสา
แล้วก็ปลาตัวสีสีขาวๆ ตัวละห้าบาท แล้วก็ตัวนี้สีดำๆเนาะ
อาหาร ให้กับลุงพลป้าแตน
ความชอบ
ยูทูบเบอร์
ความชอบของของหลานนะ
ก็เป็น
เขาชอบเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดเลยทุกคน
รู้สึกดีๆนะครับที่ เราได้รับ
หมาแมว ไม่เลี้ยงแต่งูแล้วมั้ง
แล้ววันนั้นสุเทพทองคำแล้วก็เดินทางมากับพี่นิสารัชชา มาด้วยรถตู้นะจำไม่ผิด
อืม
พอหลังจากนั้นสุเทพก็ ขอพี่นิสาอยู่ต่อ
ก็น่ารัก
ที่ลานองค์พ่อปู่
อืม
ตรงข้ามกันอยู่ที่สวนยางของพี่เตี้ย ก็ได้มาช่วยงาน
นานาจิตตังค่ะพี่น้องเพื่อนๆ
สุเทพก็ได้มีน้ำใจ
จงอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุข อย่าจมปักอยู่กับอดีตและเรื่องราวที่ผ่านผ่านมานะทุกคนเนาะ
คือการ
ถ้าไปจมปักอยู่กับ อดีตและเรื่องราวที่ผ่านมา
ต่างๆต่างๆนะ
มันมีแต่
ส่ง
บั่นทอนชีวิตจิตใจของเรา อะไรจะเกิดก็ก็ต้องปล่อยให้มันเกิดนะทุกคนเนาะ
จำไม่ผิด สองครั้งครั้งละสามพันบาท
บางทีมันก็น่าเบื่อหน่ายนะ มนุษย์เนี่ยมนุษย์คนเราเนี่ย
ครั้งที่เงินเดือนออก ออกสุเทพก็จะนำมาให้
ก็บอกว่าเป็นมนุษย์ที่สัตว์แสนประเสริฐ เอ่อ ประ
ก็เป็นว่า
ประเสริฐแล้วที่ได้เกิดเป็นมนุษย์
สวัสดีครับป้าช่างแม่น
หูตาจมูกปากได้ยิน
ในการที่ อาจารย์สุเทพจะออกมา
อะไรดีอะไรชั่วทุกคน รู้ตัวตนนะทุกคนเนาะ
ว่ากล่าวนะครับ
จงทำ อดีตคืออดีตปัจจุบันก็
เบอร์นะครับสายลุงพลเช่นกันนะ
จงใช้ชีวิตให้
ก็อยากให้สุเทพนะครับนึกถึงว่า
ให้อย่างมีความสุข อะไรจะเกิด
ที่ควรจะ
ก็ปล่อยให้มันเกิดแล้วก็แก้ไขไป
ดึงเขา มันจะเป็น
ปัญหามีไว้ให้แก้
ใจ มากกว่า
แก้ไม่ได้ก็นิ่งซะนิ่งอย่างยายอ้อยนี่
สุเทพจะไม่เป็น สายลุงพลจะ
ทุกวันนี้ยายอ้อยจะเลือกที่จะนิ่งจะเงียบ
ไม่อยากขายสินค้าให้ลุงป้านะครับก็ไม่เป็นไร
ไม่อยาก โต้ตอบ ไม่อยากต่อว่าอะไร
การที่สุเทพไลฟ์สดแต่ละครั้งก็จะเอาสินค้าลุงป้ามาตั้ง
พูดมากก็มากเรื่อง ไม่พูดซะดีกว่า เขาเรียกว่านิ่งไว้เสียตำลึงทองอะไรประมาณนี้นะ
และให้เอฟ ซีนะครับสนับสนุนสินค้าของลุงป้า
ตามสุภาษิตนะทุกคน ตามสุภาษิต
และก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ ด้วยความยุติธรรม
มาดูปลาดีกว่าแหวกว่าย
ให้ทุกชิ้นนะครับที่มีเอฟ ซี สั่งมาแล้ว แจ้งค่าคอมมิชชั่น
อันนี้ลุงพลก็ไลฟ์สดอยู่ วางลุงไปด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่
อัดคลิปไปด้วย
ว่าไปตาม
เดี๋ยวได้เวลา ได้เวลาเราก็จะไปประชุม
ช่องนะครับ เทพนะครับ
เดี๋ยวกลับมาจะมาจัดการกับบริเวณ
ป้าก็ต้องจ้างแอดมินนะครับจ้างแอดมินบริษัท
หน้าบ้านข้างบ้าน
ทำงานนะครับ
สวย
ทั้งหมดก็สี่คนนะแอดมินบริษัท
เพิ่งจะล้างบ่อ ทำไมบ่อมันถึงดำถึงคล้ำเราก็ไม่เข้าใจแต่ว่า
มีแอดแดน
น่าจะเป็นที่อาหารหรือเปล่า
แอดแดน
อาหารที่เราให้มัน เทลงไปเนาะ ถ้ามันกินไม่หมดมันก็จะ ตกลงไปเป็นตะกอนหรือเปล่า
สวัสดีครับ โอ้เชียงใหม่สี่โมเชียงใหม่นะครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับลุง
ทีนี้นะครับเรื่องมันมีอยู่ว่า
เรื่องมันมีอยู่ว่า
ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นลักษณะเดียวกันกับ ช่องช่องหนึ่งนะที่เคยอยู่ อยู่ฝ่ายลุงพลนี่แหละป้าแตนนี่แหละ ไปรับจ้างด่า
อืม
ไปรับจ้างด่า กับมี เอฟ ซี หรือมีใครก็แล้วแต่นะครับโทรศัพท์มาแจ้งนะครับด่าคนนั้นให้หน่อยด่าคนนี้ให้หน่อย
โอ้ ไปรับจ้างด่าด่าคนที่เราไม่ได้ไม่ได้เป็นศัตรูกันและไม่รู้จักกันนี่ก็ไม่ไหวแล้วทุกคน ป่วยจิตเปล่าๆป่วยจิตเปล่าๆดูปูดูปลาแบกว่าย
ฟังเดียวกันต้อง เสียหาย เป็นเรื่องที่ไม่
เคยเอาบัวมาปลูกนะทุกคน แต่ไม่รู้เป็นอะไร ตาย
เรามีรอยยิ้ม
<laughs> ตายหมด
ด้วยกัน วันที่เราเดินไป
ไม่เหลือ
แสวงบุญนะครับที่พระธาตุพนม
ชึบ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 
สุเทพก็มีความตั้งใจนะครับ
ช
ที่จะเดินึให้ถึงนะครับ
บ ชึบ
โดยที่จะไม่ขึ้นรถเลยนะครับ แต่สุดท้ายนะครับก็ แพ้สภาพร่างกายของตัวเอง
ไม่ไหว
ก็คือน้ำหนักตัวเยอะ การลงเท้าแต่ละครั้งนะครับ น้ำหนักตัวก็จะลงไปที่เท้า
ถูกต้องลุงคือข่อยนี่ล่ะ ข่อยก็จ้ำม่ำอ้วนอยู่ทุกมื้อนี่
เห็นว่า
โอ้
การก้าวข้ามความลำบาก รู้นะว่าตอนนี้
เนี่ย
ดื่มเหล้า
มีคนบอกว่า เราถมที่ ปิดกั้นถมที่ทางเข้าบ้านเขา เขาไม่มีทางเข้าบ้านพะนะ ตรงไหนวะ กูก็คน กูก็รู้ภาษา อ้าว อะไรกิน อะไรกินอันเนี้ย มีหนอนเหรอ ใบแมงลักบ่เหลือพี่น้องมันไปใส่เบิดไก่จิกินบ่ น่าจะเป็นไก่จิกินนะพี่น้องเนาะ ฝนตกเมื่อคืนทุกคน เฮากันเนี่ยนี่หลักตัวนี้คือหลักแดนนะ หลักแดนของเรา เราก็ถมที่ในส่วนของเรา เราไม่ได้ไปถมที่ในส่วนของใครเลย ดูให้ดีๆก่อนจะพูดนะจ๊ะ อย่าใส่ร้ายกันนะจ๊ะ ปลูกต้นกระโจมพี่น้องไว้เป็นโฮม มะคุงข่อยก็คือสิบ่งาม <laughs> โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ฝากถึงเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกน้ำกันนะทุกคน คิดดีทำดี อย่ามีอคติต่อกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ท้องฟ้าโลกบนนี้มันกว้างใหญ่นะพี่น้อง